สวัสดีครับ ค่ำๆอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพี่น้อง ผมขอสรุปความคืบหน้าพายุในทะเลจีนใต้ให้พี่น้อง ที่ติดตามนะฮะ ได้รับฟังอย่างง่ายๆว่ามีกี่ลูกกี่หย่อมกันแน่ ในปัจจุบัน และไอ้ที่จะเข้าประเทศไทยเรามีไหมวันไหนกันแน่ เพราะว่าข่าวคราวเนี่ยมัน มันช่างมากมายเหลือเกิน ผมจะอธิบาย กับพี่น้องง่ายๆแบบนี้นะครับณวันนี้คือวันที่ สี่ ตุลาคมตอนนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยหรือหย่อม L เนี่ยครับ ในทะเลจีนใต้ที่มีโอกาสพัฒนาเป็นพายุ depression หรือโซนร้อนต่อไปในเร็ววันเนี่ยจำนวน สาม หย่อมนะครับ โดยผมจะเริ่มหย่อมแรกก่อนนะครับ พี่น้องที่พี่น้องเห็นตามภาพคลิปเลยนะครับ พี่น้องดูตามภาพคลิปมันจะได้ไม่ อาจจะได้เข้าใจนะฮะอันนี้เป็นแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยเลยนะครับ ล่าสุดแล้วฮะ แล้วก็แบบโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ยุโรปและ จี เอฟ เอส หรืออเมริกาฮะเห็นตรงกันเลยนะครับ หย่อมนี้นะครับ จะเป็นพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนกลางขึ้นมา แต่อาจเป็นเต็มที่ก็คือแค่ depression หรือพายุระดับสองนะครับสำหรับลูกแรกเนี่ยครับจะมีขึ้นในวันที่เจ็ด คาดหมายว่าวันที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงเนี่ยครับจากนั้นพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศเวียดนามประมาณปลายแหลมยวน แล้วก็มุ่งเข้า ประเทศเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยครับคาดหมายว่าเมื่อเข้ากัมพูชาแล้วเนี่ยจะอ่อนตัวเป็นหย่อม L หรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เนื่องจากว่าอะไรครับพี่น้อง ก็เพราะว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยมีความกดอากาศสูงหรือลมหนาวเนี่ยแผ่หรือกระจายลงมาจากด้านบนฮะพัดกดลงมาก็ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุหรือหย่อม L ลูกนี้เคลื่อนต่ำลงไปในแนวภาคตะวันออก แล้วก็ตัดเข้าตรงรูปตัวกอกอไก่นะครับของไทยก็คืออ่าวไทยแล้วจะไปขึ้นฝั่ง ที่ประมาณจังหวัดชุมพรหรือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะ แล้วจากนั้นเขาก็จะออกเดินทางลงทะเลอันดามันแล้วเข้าประเทศพม่าหรือทวีกำลังแรงเป็นไซโคลนในอ่าวมัตตบันเข้าอินเดียต่อไปหรือยังไงก็ซึ่งลูกนี้ก็จะทำให้มีฝนตกหนักมากฮะทางทิศทางทางใต้ตอนบนหรือภาคตะวันออกนะฮะในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าตุลาคมนะครับสำหรับลูกแรกนะครับผ่านไปนะครับพี่น้อง ลูกที่สองนะครับสำหรับลูกที่สองคือหรือหรือหย่อม L เนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยหย่อมที่สองเนี่ย ฮะตามภาพนะครับพี่น้องคือตอนนี้คือหย่อม ดับเบิลยู เก้าสิบ ฮะอันนี้ได้ก่อตัวณตอนนี้นะครับณค่ำคืนนี้ได้ก่อตัวเป็นพายุระดับสองหรือ depression เรียบร้อยแล้วครับซึ่งพายุเนี้ยต่อไปก็คงจะทวีกำลังแรงเป็นโซนร้อนนะครับในไม่ช้า ลูกนี้นะฮะที่ถ้าพอเป็นโซนร้อนแล้วเขาจะชื่อจันหอมนะคือลูกนี้แหละครับโดยอ้างอิงจากสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ นะครับพี่น้อง ศูนย์กลางพายุเนี่ยพิกัดตอนนี้อยู่ ยี่สิบสอง องศาเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาตะวันออก ลักษณะของพายุเคลื่อนตัวช้ามากและแทบหยุดนิ่งเลยนะครับมีการประเมินทิศทางหรือ อ่า ทิศทางหรือแท็กเส้นทางต่างๆของสำนักพยากรณ์นะฮะแตกต่างกันนิดหน่อยคือจะมีทิศทางขึ้นไปทางเหนือค่อนไปทางตะวันออกนะฮะนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นหรืออาจจะออกไปทางเหนือเข้าประเทศไต้หวันหรือทางใต้ของประเทศจีนนะครับพายุลูกที่สองเนี่ยจันหอมเนี่ยเมื่อเป็นโซนร้อนแล้วเนี่ย ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยนะครับพี่น้องเอาไปแล้วครับลูกที่สองไปแล้วครับไปตามสั่งนะครับนู่นละไม่ถล่มจีนก็ญี่ปุ่นนะครับ ก็มาดูลูกที่สามกันเลยนะครับพี่น้องตามภาพครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ หรือ จี เอฟ เอส เนี่ยสองสำนักพยากรณ์ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยโมเดลเหมือนกันคือก่อตัวนะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่จะถึงที่ทางทะเลประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็จะเคลื่อนลงทะเลจีนใต้เคลื่อนลงทะเลจีนใต้ตะวันตกมุ่งหน้ามาทางบ้านเรานี่แหละครับ โดยจะเข้าประเทศเวียดนามก่อนแต่ทิศทาง ของทั้งสองสำนักเนี่ยเมื่อเข้าเวียดนามแล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วยุโรปเนี่ยเขาให้เข้าเวียดนามแล้วก็ไปเขมรนะฮะแล้วก็มุ่งตรงไปอีสานตอนล่างนะครับเข้าประเทศไทยที่อีสานตอนล่าง แต่ของอเมริกาเขาเนี่ยเขาให้เข้า เวียดนามเสร็จก็ไปที่ลาวแล้วก็ทะลุเข้าอีสานบนของไทยฮะก็ต้องดูกันใกล้ๆครับอันนี้ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคมนะฮะว่าจะขึ้นบนหรือลงล่างกันแน่ แต่ที่แน่ๆนะฮะถ้าพายุลูกนี้เป็นโซนร้อนก็จะได้ชื่อว่าหลินฟานะครับจันหอมเนี่ยคงเจ้านั้นนะฮะที่ไปญี่ปุ่นนะเขาเอาไปแล้วและไทยก็จะได้รับผลกระทบนะครับจากลูกนี้ยังไงติดตามนะครับพี่น้องผมจะอัปเดตให้พี่น้องตลอดตอนนี้ก็อย่างที่เห็นแหละครับหวังว่าพี่น้องที่ดูช่อง Don 8เนี่ยคงเข้าใจและไม่สับสนข่าวคราวของพายุกันอีกนะครับขอบพระคุณมากครับกับการติดตามสวัสดีครับ